สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Nicky Talk ค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง อยู่กันอย่างไรไม่ให้ทะเลาะกันนะคะ เดี๋ยวไปฟังกันเลยค่ะ จริงๆมันเป็นเรื่องปกติที่เราจะทะเลาะกันเพราะอะไรรู้ไหม ข้อที่1เนี่ยที่เราทะเลาะกันส่วนหนึ่งเลยคือความต้องการหรือความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน เพราะว่าเราอะคิดว่าคนอื่นจะต้องทำแบบที่เราต้องการ เป็นแบบที่เราต้องการ หรือเรียกได้ว่าเราก็ตัดสินนั่นแหละว่าเขาต้องเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้ พอเขาไม่เป็นขึ้นมา ในใจลึกๆ เราก็อาจจะเถียงแบบเอ้ยเราไม่ได้ต้องการให้เขาเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้นะ แต่จริงๆแล้วอ่ะมันคือความต้องการของเราลึกๆ โดยที่เราไม่รู้ตัวหรอก สมมติเขาเป็นแบบ A แต่จริงๆคุณต้องการแบบ B กับแบบ C อ่ะกลายเป็นว่าคุณก็แบบไม่พอใจขึ้นมา เพราะส่วนหนึ่งเราตัดสินไปแล้วว่าฉันชอบแบบนี้เท่านั้นข้อต่อไปนะคะที่เราทะเลาะกันก็คือเพราะว่าเรียกร้องความสนใจค่ะ มนุษย์เรานะคะ ส่วนหนึ่งบางครั้งเราชอบประชด พอเราประชดเกิดอะไรขึ้น เขาไม่ชอบไง ดังนั้นการที่เราเรียกร้องความสนใจแบบเนี้ยแปลว่าเราไม่ได้เห็นคุณค่าของตัวเราเองเลย เราจึงไปเรียกร้องความสนใจโดยการพูดประชดประชันเขาขึ้นมา คือการที่เราเรียกร้องความสนใจเนี่ยคือเราไม่เห็นคุณค่าของตัวเองเอ้าก็ดีไงคะ ไม่เห็นแก่ตัวไงคะ ไม่ใช่ค่ะ การเห็นแก่ตัวมันคนละเรื่องกันนะคะ การเห็นคุณค่าของตัวเองไม่ใช่การเห็นแก่ตัวค่ะ คือการรักตัวเอง รักตัวเองจริงๆ รักตัวเองเป็น รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร ดังนั้นการที่เราเห็นคุณค่าของตัวเอง เราต้องการอะไร เราจะพูดออกไป โดยที่ไม่ได้ผ่านการประชด การประชดคือการที่เราไม่ได้พูดสิ่งที่เราต้องการแล้วทีนี้พอเราประชดเขาเกิดอะไร เขาก็ไม่ชอบ เขาก็พูดจากลับมาแบบไม่โอเคเหมือนกัน ต่างคนต่างไม่ชอบในสิ่งที่อีกคนนึงทำ มันก็พังอะดิ สุดท้ายคุณก็ไม่เห็นคุณค่าของตัวเอง แล้วใครจะมาเห็นคุณค่าของคุณล่ะ การที่คุณเรียกร้องความสนใจแบบนี้ไม่ได้ทำให้เขาสนใจคุณมากขึ้นกว่าเดิมนะ แน่นอนแหละ คบกันแรกๆอะ ปีแรก 2 ปีแรกมันก็จะแบบว่าโปรโมชั่นเยอะหน่อยเนาะ ผู้ชายเขาก็จะยอมได้หน่อย แต่พอนานๆไปอะ ถ้าคุณเป็นอย่างนี้ 20 ปี ใครจะอยากอยู่กับคุณอะแล้วอีกข้อหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยที่เราทะเลาะกัน เพราะว่าส่วนหนึ่งคือเราคิดเองเออเองเก่งมาก มนุษย์ทุกคนมีความคิดเป็นของตัวเอง คิดเองเออเองเนี่ย ส่วนหนึ่งคือคนคิดมากแล้วคิดเยอะ คิดเยอะ คิดเล็ก คิดน้อย เรื่องเล็กๆก็เอามาคิดเพิ่ม แทนที่ว่าเหตุมันมีอยู่หน่อยนึง ไอ้คนคนนี้ดันคิดเยอะ คิดเองเอาเองเสร็จไม่พอมาตัดสินเสร็จโอ้โหทุกข์เลย ความทุกข์เกิดกับเราปุ๊บ ก็อาจจะแบบมีความขี้งอน ฉันไม่พูดหรอก ฉันไม่บอกเธอหรอก บางทีแบบว่าเธอลืมวันเกิดฉันเหรอ ฉันก็ไม่พูด เก็บงำเงียบ ไม่พูด คิดเอาเอง ให้รู้เอาเอง ซึ่งแบบอีกคนนึงก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรนึกออกปะ <laughs> เธอเป็นอะไรอ่ะ เปล่า ไม่ได้เป็นอะไร เอ้า แล้วไม่ได้เป็นอะไร แล้วทำไมไม่ปกติ เอ้า ทำไม ก็เนี่ยปกติดี อะไรอย่างเงี้ย คือประชดประชันแบบนี้คือการเรียกร้องความสนใจ ข้อที่5นะคะ ที่เราทะเลาะกันเพราะว่าเราไม่มีเป้าหมายชัดเจน เราจะเริ่มความสัมพันธ์ไหนสักความสัมพันธ์หนึ่งอะ เราจะต้องรู้ว่าเราคุยกับคนนี้เพราะอะไร ถ้าเราอยากมีความสัมพันธ์รูปแบบหน้าตาความสัมพันธ์ของเราเป็นยังไง ให้เราคิดเลยว่าถ้าเราทำแบบนี้ความสัมพันธ์ของเราจะเป็นไปในทางที่เราต้องการไหม ถ้าเราประชดอยู่แบบนี้ ถ้าเราเรียกร้องความสนใจอยู่แบบนี้ ความสัมพันธ์ของเราจะหน้าตาแบบเป็นความสุขแบบที่เราต้องการอยู่ไหม ทีนี้วิธีการจัดการนะคะ ไม่ให้เราทะเลาะกัน อยู่ด้วยกันแล้วแฮปปี้นะคะ ข้อแรกเลยเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่า คนที่เราอยู่ด้วยเขานิสัยใจคอเป็นยังไง ถ้าเราเข้าใจตรงนี้มันจะลดระดับความต้องการของเราลงได้เยอะเลยนะ การที่เราทะเลาะกันอย่างที่บอกข้อแรกเมื่อกี้ คือความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน ความต้องการที่ไม่ตรงกัน ดังนั้นเราจะมาดูดิว่าเขาคิดยังไงวะ ทำไมเขาถึงพูดแบบนี้ ทำไมเขาถึงทำแบบนี้ แล้วเราลดความเป็นเราลง อย่าไปตั้งไม้บรรทัดของเราว่าเขาต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ เราต้องเปลี่ยนความคิดตัวเองก่อน ก่อนจะไปทำความเข้าใจเขา ทำความเข้าใจกับตัวเองให้เสร็จซะก่อนด้วยนะ การมองโลกที่เปลี่ยนแปลงของเรา มันจึงทำให้เราเปลี่ยนไป นึกออกไหม ดังนั้นเราเป็นคนที่ดีขึ้นก่อน อย่าไปแบบว่า รอให้เขาเปลี่ยน แล้วทำยังไงล่ะคะ เขาจะเปลี่ยน เฮ้ย ถามก่อนไหมว่าทำยังไงว่าเราจะเปลี่ยน คิดก่อนไหมว่า เอ๊ะ แล้วเราล่ะ ทำไมเราถึงคิดแบบนั้น ทำไมเราถึงคิดเห็นไม่ตรงกันกับเขา ทำไมเราถึง ต้องการว่าเขาจะต้องคิดเห็นแบบเดียวกันกับเราทุกครั้งเลยหรือ ถามหน่อยซิว่ามันเป็นไปได้ไหม เนี่ย ทำความเข้าใจกับตัวเองก่อนว่าบนโลกใบนี้มีใครไหมที่แบบถูกใจกูร้อยเรื่องร้อยอย่างเลยตั้งแต่เกิดมา มันไม่มีนะเว้ย ดังนั้นทำความเข้าใจตรงนี้เลยว่าเป็นเรื่องธรรมดาที่คนอื่นจะไม่ถูกใจเรา เป็นเรื่องธรรมดาที่ เราเองใส่ความคาดหวังตรงนี้จึงทำให้เราไม่ถูกใจเขา ดังนั้นเราลดระดับความคาดหวังของเราลงเลย ทำความเข้าใจกับตัวเองก่อนว่าเรานิสัยใจคอเป็นยังไง แล้วมันเกินเบอร์ไปหรือเปล่า หรือว่านิสัยใจคอของเรามันทำให้เกิด toxic หรือเปล่า จากตัวเราก่อนนะ ทีนี้แล้วเราทำความเข้าใจจากตัวเขาว่ามนุษย์อีกคนนึงที่เราอยู่ด้วยหรือกำลังดีลงานด้วยหรือสิ่งที่เขากำลังพูดมาอย่างเงี้ย เราลองดูดิว่าพฤติกรรมของเขาคนรอบข้างหรือเพื่อนร่วมงานเราอะที่เขาเป็นแบบเนี้ยที่เขาพูดแบบเนี้ยเจตนาลึกๆการที่เขาพูดอะไรมามันเป็นส่วนเหตุผลของเขาทีนี้พอเราทำความเข้าใจยืนในจุดของเขาถ้าเราจินตนาการว่าเรานั่งอยู่ฝั่งเนี้ยให้ทุกคนเขียนเลข6ในกระดาษและ Nicky นั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามถามว่า Nicky จะเห็นเลข6เหมือนทุกคนไหม ก็ไม่ Nicky ก็จะเห็นเป็นเลข9คำถามคือ Nicky เห็นเลข9แล้วมันผิดไหมในมุมของ Nicky ก็ไม่ผิดในมุมของทุกคนทุกคนเป็นคนเขียนเลข6ผิดไหมคะไม่ผิดเขาเห็นต่างแค่นั้นเองเขาเห็นคนละมุมเขาจึงมีเหตุผลของเขาอยู่แล้วดังนั้น6ก็ไม่ได้ผิด 9ก็ไม่ได้ผิดนึกออกว่าถ้าวันไหนที่เราแบบไปเจอสถานการณ์คล้ายๆแบบเนี้ยให้นึกเลยนะว่าสิ่งที่คนเขาพูดเขามีเหตุผลของเขาเสมอแหละแล้วเขาถูกในโลกของเขาเสมอเหมือนกับ Nicky ก็เห็นเลข9 Nicky ก็ถูกในโลกของ Nicky ไงอีกคนนึงก็ถูกในฝั่งของตัวเองไงดังนั้นจุดตัดมันอยู่ตรงที่ว่าเรายอมรับซึ่งความแตกต่างได้หรือเปล่าเรายอมรับได้ไหมว่า เราก็มีความคิดเห็นของเราแล้วเราปล่อยวางได้ไหมว่าถ้าเขาไม่เห็นแบบเดียวกันกับเรา เรากล้าที่จะปล่อยวางหรือเปล่า ส่วนหนึ่งเราจะไม่กล้าที่จะปล่อยวางเพราะเรารู้สึกว่าเธอต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ เธอเป็นสามีฉันเธอต้องมีความอย่างนั้นอย่างนี้สิอย่างเงี้ยดังนั้นเรากลายเป็นว่าสุดท้ายเราก็ทุกข์แล้วเราก็ทะเลาะกับเขาเพราะจุดยืนของเราที่เรามองว่าเรื่องนี้ถูก บางครั้งการที่เราจะเข้าไปคุยกับใครสักคนหนึ่งโน้มน้าวให้เขามองเห็นในแบบที่เราเห็นน่ะในแบบที่เราคิดว่าถูกอ่ะมันไม่ใช่การบีบคอเขาแล้วบอกว่ามึงมานั่งฝั่งนี้สิ <laughs> มันไม่ใช่ อันนี้ขออนุญาตเป็นอรรถรสนะคะจริงๆอ่ะมันไม่มีใครอยากโดนบังคับแต่สิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องโน้มน้าวเขายังไงต่างหากให้เขาคิดแบบเดียวกันกับเราหรือฟังเราแล้วมันก็จริงเนาะอะไรเงี้ยแต่ถ้าเขาคิดไม่ได้นั่นคือส่วนของเขาอีกนั่นแหละคือเราเข้าใจในความเป็นเขาอ่ะ เราไปนั่งอยู่ฝั่งเขาดูทำไมเขาพูดแบบนี้วะทำไมเขาคิดแบบนี้วะเราไปนั่งอยู่ฝั่งเขาดูดิว่าเลข6ของเขามันรู้สึกยังไงวะบางครั้งบางคนบอกว่าคุณ Nicky ต้องทำความเข้าใจเขาอย่างเดียวหนูอึดอัดแล้วเราจะต้องปรับเปลี่ยนเพื่อเขาเหรออะไรอย่างนี้มันไม่ใช่ค่ะถ้าเราทำความเข้าใจกับตัวเองก่อนมันจะไม่อึดอัดมันปรับเปลี่ยนหน้าตาความคิดจากของเราก่อนแล้วพฤติกรรมเราจะเปลี่ยนไปหมดเลยแล้วสุดท้ายพอเราเข้าใจทุกอย่างมันก็จะไม่หนักการที่เราจะปล่อยวางหรือการที่เราจะลดอัตราความเป็นเราลงได้อะมันยากบางครั้งการปล่อยวางพูดง่ายนะคะ Nicky แต่ทำมันยากอะค่ะให้เรานั่งลงค่ะแล้วเราลองดูว่าในมุมของเราที่ว่าถูกอะในมุมของเขาเหตุผลของเขาคืออะไรเรื่อง6กับ9คือ ยังไงเขาก็ถูกของเขานี่ถูกไหมเราก็ถูกของเรานี่ถ้าตบโต๊ะทะเลาะกันอยู่แบบนี้ไม่มีใครถูกในโลกของอีกฝั่งนึงอยู่ดีแหละตบโต๊ะเธอผิดเธอมัน9ฉันน่ะมัน6อย่างเงี้ยทะเลาะกันยังไงคือมันก็ต่างคนต่างถูกอยู่ดีไงดังนั้นถ้าเรามองตามความเป็นจริงเราไม่ตัดสินเขาเราแค่มองว่าอ๋อ เข้าใจและว่าเนี่ยสิ่งที่เขาพูดเขาพูดในมิติเดียวนะซึ่งจริงๆอ่ะแก้วมีมุมจับตั้งหลายมุมแต่เขาเลือกที่จะพูดในมุมนี้ก็แค่นั้นดังนั้นพอเราคิดแบบนี้ใจเราเป็นสุขไม่ทุกข์การที่เราชี้ว่านี้ถูกอันนี้ผิดเพราะว่าเราเลือกที่จะยืนบนพื้นฐานของความคิดเห็นของเราเอง เราจึงรู้สึกว่าอันนี้ถูกใจ อันนี้ไม่ถูกใจ แค่นั้นเอง ความคิดเห็นของเธอมันไม่ใช่ความคิดเห็นของฉัน แต่เราไม่ได้คาดหวังว่าเขาต้องเห็นแบบเดียวกันกับเราไง ดังนั้นเราจึงไม่ทุกข์ ถ้าเรายืนพื้นบนแบบเนี้ย บนความคิดเห็นตามความเป็นจริงแบบเนี้ย เราจะไม่ทะเลาะกับใครเท่าไหร่เว้ย การสื่อสารที่จะช่วยให้เขาและเราเจอกันตรงกลางได้ มันคือการที่เราจะโน้มน้าวเขายังไงต่างหาก ให้เขาเข้าใจในมิติที่เราสั่งเขา ในสิ่งที่เราต้องการ โดยที่ไม่บาดหมาง โดยที่ไม่ตัดสินแล้วไปว่าว่าเธอนั้นผิด มันไม่มีใครชอบหรอก ผิดตลอดเลย ดังนั้นเราก็แค่บอกว่าฉันเข้าใจสิ่งที่เธอคิดนะ เข้าใจเขาก่อน เราไม่ได้บอกว่าเขาผิด คือคุยประมาณนี้มันก็จะซอฟต์ แล้วทำให้การทะเลาะกันมันลดความรุนแรงลง คนเราอ่ะที่เรียกร้องความสนใจแล้วเราไปประชดเขาอ่ะ เราต้องหาสาเหตุค่ะว่าความต้องการของเราที่แท้จริงคืออะไร เราลองนั่งลงนี้ถามตัวเองดิว่าที่เราโมโหเนี่ยความต้องการที่แท้จริงของฉันคืออะไร ถ้าเรารู้สาเหตุแล้ว แทนที่เราจะประชด เราพูดในสาเหตุของเราค่ะ วิธีการสื่อสารที่ดีที่สุดไม่ให้ทะเลาะกันก็คือการพูดในส่วนของตัวเองค่ะ อย่าไปพูดในความรู้สึกของเขาหรือไปตัดสินความเป็นเขา เช่น เธอลืมวันเกิดเขาอ่ะ เขาเลยเสียใจ อยากให้มีของขวัญน่ะ อย่างเงี้ย แบบเขาไม่มีของขวัญน่ะ เราก็คาดหวังว่าอยากได้ของขวัญใช่ไหมล่ะ ดังนั้นการคาดหวังของเรามันคือส่วนของเราไม่ใช่ส่วนของเขาไง ดังนั้นเราพูดในส่วนของเราว่า เราคิดว่าเธอจะเซอร์ไพรส์นะเนี่ย พูดในส่วนของเรา เราคิดว่า ไม่ใช่ไปบอกว่าทำไมเธอไม่เซอร์ไพรส์เราเลยอะ อะไรอย่างเงี้ย หรือแบบ ผู้ชายพูดว่าต้องไปรับไหม อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราบอกว่าแบบ เอ้า ก็ต้องมารับสิ แค่นี้คิดไม่ได้หรอ หรืออะไรเงี้ย เอ้า เขาก็แค่ถามว่าแบบให้ไปรับใช่ไหม เพื่อความยืนยัน เพราะคนสตาร์ทรถอะ จังหวะสตาร์ทรถกูจะขับไปไหน กูก็ต้องถามก่อนสิ <laughs> ใช่ไหมล่ะ ว่าแบบกูจะต้องแต่งตัวไปรับมึงแต่เช้าก่อนไหม หรือว่ากูจะได้ไม่รีบไปเจอกันที่งาน หรืออะไรอย่างงี้ไง เขาก็คิดในมุมนั้นหรือเปล่า อย่างเงี้ย ดังนั้นเราเผื่อความคิดให้เขานิดนึง เรานั่งฝั่งเดียวกันกับเขาบ้าง จังหวะที่เขาพูดมาแล้วเราโมโหอะ แบบ หืม อย่าเพิ่งโมโห อย่าเพิ่งไปพูดว่าแบบ เออดิ ก็ต้องมารับดิ แค่นี้คิดไม่ได้เหรอ เป็นผู้ชายซะเปล่า หรืออะไรเงี้ย เอา เขาก็ไม่พอใจ ทีนี้มันจึงกลายเป็นว่าจากประชด จากการเรียกร้องความสนใจตรงเนี้ย มันจึงกลายเป็นว่าทำให้เราทะเลาะกัน ดังนั้นเราหาสาเหตุนิดนึงว่าความต้องการที่แท้จริงที่เราโมโหเขาตรงนี้และความต้องการของเราคืออะไร และพูดในส่วนของเรา เธอต้องมารับเขานะ เพราะว่าเขาอะอยากให้เธอมารับ เพราะว่าถ้าไม่มารับรู้สึกไง โห มันเฟลอะ รู้สึกกูต้องไปเองเหรอ หรืออะไรเงี้ย แบบ อุ๊ย ฉันก็อยากแบบเหมือนเป็นซินเดอเรลล่า มีผู้ชายมารับอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ดังนั้นคุณก็พูดเลยในความต้องการของคุณเลย บอกไปตรงๆเลยค่ะ เพราะนี่คือส่วนหนึ่งของการรักตัวเองค่ะ เห็นคุณค่าของตัวเองค่ะ ไม่ได้ไปแบบทะเลาะกับเขา การทะเลาะกับเขาแบบนั้น แบบประชดแบบนั้น มันคือการไม่เห็นคุณค่าของตัวเอง เรารักตัวเองก่อน ทีนี้เราจะแบ่งปันความรักของเราไปถึงเขาได้อย่างถูกต้อง การที่เราบอกว่าเรารักเขา แต่เราประชดเขาแบบนั้นมันไม่ใช่รักที่แท้จริงหรือเปล่าวะ ถ้าเราหาสาเหตุบ่อยๆ เราจะเลิกคิดเองเออเอง เพราะว่าเราไม่ต้องสนใจว่าเขาจะยังไง บอกในส่วนของตัวเอง บอกในความต้องการของตัวเอง แต่อย่างที่บอกการเอาแต่ใจมันก็คือการบอกในส่วนของความต้องการของตัวเองเหมือนกัน ซึ่งมันมีเส้นบางๆนิดเดียว กับการที่เรารักตัวเองไม่ได้เอาแต่ใจอ่ะ ไม่ได้อัตตาตัวตนของตัวเองเยอะ แต่ถ้าเราแบบหาสาเหตุแล้วเราก็บอกความต้องการของฉัน คนนั้นต้องเป็นในแบบที่ฉันต้องการ นี่คือการเอาแต่ใจ ซึ่งถ้าสมมุติเขาไม่มารับ อ่ะ ถามดิ ทำไมไม่มารับ ไม่ใช่ว่าแบบโกรธก่อน บางครั้งเขาอาจจะมีเหตุผลที่มันเออว่ะ เหตุผลมันก็เข้าใจได้เหมือนกันนะ อะไรเงี้ย ซึ่งเขาก็คิดในมุมนั้นไง เขาจึงไม่มารับไง ข้อสุดท้ายค่ะ คือการวางเป้าหมายในความสัมพันธ์ อย่างที่เมื่อกี้ Nicky บอกว่าเราไม่มีเป้าหมาย ซึ่งความสัมพันธ์นี้เราต้องการให้หน้าตาความสัมพันธ์นี้มันเป็นยังไงอะ ถามตัวเองก่อนว่าเราต้องการอะไร ผู้ชายคนนี้ยังใช่อยู่ไหม ถ้าผู้ชายคนนี้ไม่ใช่ตั้งแต่แรกที่เราต้องการอะ ดังนั้นถ้าเลิกได้ก็เลิก ก็แค่หาคนใหม่ นึกออกปะ แต่เลิกในที่นี้คือต้องทำความเข้าใจกันด้วยนะ เลิกกันเป็นเรื่องปกติค่ะ รักกันก็ถึงเวลาก็ต้องจากกันอยู่ดี ไม่จากเป็นก็จากตาย บางครั้งนะ จังหวะที่เราคบกันมานานๆ หรืออยู่กันมานานๆ เราลืมว่าเราเคยมีสิ่งดีๆด้วยกัน เราลืมว่าเขาเคยดี เราลืมมองข้อดีของเขาเว้ย ดังนั้นการที่เราอยู่กับเขามานาน หรือการที่เราอยู่ณปัจจุบัน แล้วมันไม่ได้นึกถึงที่เราฝ่าฟันกันมาหรืออะไรพวกนี้ เราลืมเป้าหมายไปแล้วว่าตอนแรกเราคบกันเพราะอะไรวะ เราลืมว่าสิ่งที่ดีๆที่เขามีคืออะไร เป้าหมายตอนแรกที่เราคบเขาข้อดีคืออะไรวะ ทำไมเราถึงตัดสินใจเลือกคนนี้วะ บางครั้งการงอแงในวันนี้อาจจะไม่ได้ทั้งหมดของเขาก็ได้นะ มันเป็นแค่เพียง part นึง เหมือนคล้ายๆเราเมนมาแล้วก็หงุดหงิดบ้างเปล่าวะ นึกออกปะ <laughs> หรือบางทีเราก็อาจจะแบบไปเจอที่ทำงานหนักๆมา แล้วเรากลับมาแล้วก็เหมือนแบบอยากต้องการเรียกร้องความสนใจอะว่าแบบ take care เราหน่อยดิ อะไรอย่างเงี้ย แต่เราดันไปเรียกร้องความสนใจแบบพูดไม่เป็น แทนที่จะพูดตรงไปตรงมาในสิ่งที่เราต้องการหาสาเหตุให้เจอว่าเราต้องการยังไง เราอาจจะบอกเขาก็ได้ว่า เธอช่วยมานวดเราหน่อยดิ อย่างเงี้ย คือไม่ใช่แบบว่า ดูสิ มันนอนแล้วมันหันหลังหนีฉันเลยอะ อย่างเงี้ย คือแบบเอ้า แล้วเราไม่ปรับที่เราก่อนล่ะ เราไม่แบบหันเข้าหาเขาบ้างล่ะ เราไม่หันเข้าไปแล้วแบบขอกอดหน่อยล่ะ ไม่ใช่ว่าเนี่ยฉันก็จะรอดูว่าพรุ่งนี้มันจะหันมาหาฉันไหม พรุ่งนี้มันจะนอนใกล้ฉันไหม อะไรเงี้ย หรือมันจะกระเถิบจนตกเตียงวะ อะไรเงี้ย <laughs> นะ หรือเพื่อนกันก็ได้อะ ดูซิว่ามันจะซื้อเผื่อฉันไหม อะไรอย่างเงี้ย คือแบบดูเพื่ออะไรวะ ใจกันเพื่ออะไรวะ แล้วถ้าเขาไม่ซื้อเผื่อขึ้นมา ทุกข์ขึ้นมาทันทีไหม ดังนั้นอย่าไปลองใจกันเว้ย ถ้าเราต้องการให้เขาซื้อมาให้ บอกเลย บอกไปเลยว่าซื้ออันนี้มาให้ด้วยนะ บอกมันเลยอย่างนี้ก็ได้ว่ามึงดูแลกูบ้างนี่ เดี๋ยวกูน้อยใจนะเว้ย อะไรอย่างเงี้ยก็พูดไปดิ พูดในส่วนของเราไง แล้วการที่เราจะต้องการให้เขาทำอะไร บางครั้งเราต้องการให้เขารับผิดชอบอะไรบางอย่าง แล้วเราต้องการจะสั่งอ่ะ อย่าเพิ่งสั่ง ให้เปลี่ยนเป็นคำถามว่าทำอันนี้ให้หน่อยได้ไหม หรือว่างเปล่า เขาก็จะหันมาทำไมอ่ะ มีอะไรหรอ อยากให้เธอทำอันนี้ให้เราหน่อย อย่างเงี้ย หรือบอกว่า เออ ถ้าเธอว่างแล้วเธอช่วยแกะอันนี้ให้หน่อยได้ไหม หรือเธอช่วยเก็บอันนี้ให้ฉันหน่อย ตอนที่ว่างก็ได้ ถ้ามันไม่ได้เร่งด่วนนะ เราก็อย่าแบบสเปคสูงนักว่าต้องเดี๋ยวนี้นึกออกป่ะ ถ้ามันไม่ได้เร่งด่วนคอขาดบาดตาย เก็บถุงเท้าตอนนี้หรือเก็บอีก5ชั่วโมงถัดไป เออ มันก็นิดหน่อยอะนึกออกป่ะ <laughs> เราก็อ่ะหยวนหยวนได้ก็หยวนหยวนไป ไม่ได้มีแขกนึกออกป่ะ ถ้าสมมุติมีแขกมา เออ ต้องเก็บเลยก็ต้องเก็บเลยไง คือการอยู่ร่วมกันอ่ะ มันจะต้องมีความพื้นฐานของนิสัยของเขาและพื้นฐานของนิสัยของเราที่ไม่เหมือนกัน เพราะเราโตมากันคนละแบบ กินข้าวคนละหม้อ ขนาดกินข้าวหม้อเดียวกันยังคิดไม่เหมือนกันเลย แล้วจะหวังอะไรที่แบบอยู่กันคนละบ้าน โตกันมาคนละแบบ ดังนั้นเราจะไปคาดหวังให้เขาเป็นแบบที่เราอยากได้มันเป็นไปไม่ได้นะ ดังนั้นลดความเป็นเราลงครึ่งหนึ่ง ใจเราอย่าไปแบบขนาดแบบต้องไม้บรรทัดเป๊ะ คนอื่นอยู่ด้วยจะอึดอัดค่ะ พออยู่ด้วยอึดอัดมากเข้ามากเข้าเขาจะขอเลิก หรือเขาจะขอย้ายแบบกูไม่อยู่กับมึงแล้ว มึงไปอยู่ที่อื่นเถอะ ย้ำอีกครั้งหนึ่ง ที่ทะเลาะกันส่วนหนึ่งมันคือการสื่อสารที่ผิดพลาด